ที่สิบสองนะครับ มาดูนะครับเวลาปรับนะครับวิธีการปรับปรับยังไงนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมี สวัสดีครับ jek diy ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมีสาระดีๆนะครับเหมือนเดิมนะฮะที่จะมาแนะนำแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะฮะ ตัวนี้นะครับผมมีบอร์ดวงจรลดแรงดันนะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Buck convertor Step Down นะครับ รุ่น LM สองห้าเก้าหก นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น Buck convertor บอร์ดที่สองนะครับที่จะมาแนะนำนะฮะมาดูกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาดูสเปคการทำงานของบอร์ดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะรับแรงดัน Input นะครับได้ตั้งแต่ สี่ โวลต์จนถึง สามสิบห้า โวลต์นะครับ แรงดันที่เราจะ นำเข้ามาทางด้าน Input นะครับ เพื่อที่จะปรับออกทางด้าน Output นะครับ และก็แรงดัน Output นะครับคือแรงดันขาออกนะครับ จะลดนะครับปรับลดได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสองสาม โวลต์จนถึง สามสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้แรงดันที่ ปรับลดลงได้นะฮะ กระแส Output นะครับ หรือว่าแอมป์สูงสุดนะครับของบอร์ดตัวนี้นะฮะสูงสุดอยู่ที่ สาม แอมป์นะครับ มาดูการประยุกต์การต่อนะครับ ว่าจะใช้ร่วม กับอุปกรณ์ตัวไหนนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับที่ผมจะนำมาสาธิตนะครับในการต่อใช้งานของบอร์ดนะครับว่า เราจะมาใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ dc โดยตรงนะฮะ ผมจะทำการลดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สมมติว่าเราจะเอาไปใช้งานกับ R แบตเตอรี่นะครับ หรือว่าแหล่งจ่ายที่เป็น R สิบสอง โวลต์ที่เป็นแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็เราต้องการนะครับ โจทย์ของเราคือต้องการไฟที่จะไปใช้งานอยู่ ประมาณ สามจุดเจ็ด หรือว่า ห้า โวลต์นะครับ เราก็ต้องเอาบอร์ดนี้นะครับเป็นตัวลดแรงดันนะครับ ตัวนี้จะมันจะปรับค่าได้นะครับ ไม่เหมือนกับ ไอ ซี Regulate นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ตัวนั้นจะตายตัวนะฮะ แต่ตัวนี้นะครับจะสามารถยืดหยุ่นการปรับแรงดัน output ออกได้นะฮะ มาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับต่อนะครับผมก็จะวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ
ก่อนที่จะ
ตัวนี้จะเป็นไฟ dc นะครับ ก็ใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งในย่าน ยี่สิบ โวลต์ dc นะฮะ แล้วก็วัดนะครับ ตัวนี้คือขั้วลบนะครับ ตัวนี้คือขั้วบวกนะครับ นี่ครับ ไฟที่วัดได้ก็ สิบสองจุดสามแปด โวลต์ dc นะฮะตัวนี้ ผมจะต่อเข้ากับบอร์ดลดแรงดันนะฮะ ครับมาดูวิธีการต่อนะครับผมก็จะต่อนะครับสายไฟสีแดงนะฮะนี่นะครับตามวงจรที่ผมขึ้นไว้เลยนะฮะ ก็สีแดงมาผ่านสวิตช์นะครับ ผ่านสวิตช์แล้วก็ จะมาต่อเข้ากับ ขา in นะครับ ตัวที่บอร์ดจะเขียนว่าบอร์ด in นะครับตัวนี้นะฮะ นะครับโดยใช้ปลั๊กคีบนะครับแล้วก็สายลบนะครับต่อยาวมาเลยนะฮะตรงเลยมาเข้าปลั๊กคีบ แล้วก็เข้า in ลบนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะได้ เป็นการต่อเข้าแล้วนะครับ แล้วก็จะเปิดสวิตช์นะครับ วัดไฟนะครับ ว่า แรงดันเอาพุตตอนที่ยังไม่ได้ปรับนะครับว่าไฟจะอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับขั้วลบนะครับ ตัวนี้ขั้วบวกนะครับขาออกจะเป็นเอาลบเอาบวกนะครับ แล้วก็จะเปิดสวิตช์ดูนะครับว่าแรงดันเอาพุตนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก่อนปรับนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จุด เจ็ดนะครับตัวนี้เป็นแรงดัน เอาพุตที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ แรงดันอินพุตนะครับอยู่ที่สิบสองนะครับ มาดูนะครับเวลาปรับนะครับวิธีการปรับปรับยังไงนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมี อ่านะครับอ่าปรับค่าได้นะครับ หนึ่ง เค โอห์มนะครับตัวนี้หนึ่งศูนย์สามนะครับเป็นค่า หนึ่ง เค โอห์มนะครับ จะมีอ่า ตัวปรับอยู่นะครับตัวนี้นะฮะใช้ไขควงแบนนะครับปรับ หมุนไปทางซ้ายนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ ครับตอนนี้ผมจะปรับแรงดันนะครับลงไปให้ต่ำสุดนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับตอนแรกจะยังไม่ลงนะฮะ หมุนไปเรื่อยๆครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ อาจจะช้านะครับตอนแรก ผมก็งงว่าทำไมถึงไม่ลงนะฮะจริงๆต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับเหลือ เก้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเลยนะฮะว่าเราจะดูว่า ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับต่ำสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ตอนนี้แรงดันต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะฮะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบแรงดันอินพุตให้ดูนะครับ ครับมาดูการวัดเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง แรงดัน Input กับ Output นะฮะ ครับตัวนี้นะครับจะเป็นแรงดัน Input นะครับที่วัดจากแบตเตอรี่นะครับบวกลบนะฮะผมใช้ นะครับโวลต์มิเตอร์นะครับมาจับที่ตัวนี้นะฮะ จะได้ที่ สิบสองจุดสาม นะครับ แล้วก็ output นะฮะเดี๋ยวผมปิดไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์นะฮะ ปึ๊บที่เราปรับลงมาเมื่อกี้นะฮะก็จะได้ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ตามสเปคนะฮะสเปคจะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ นี่นะครับคือปรับลงมาสุดแล้วนะครับอันนี้คือปรับลงไม่ได้แล้วนะฮะ จะได้ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับสองสาม สองสี่ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ผมจะปรับขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ไฟนะครับไฟที่แสดงโชว์นะครับ ของบอร์ด Buck convertor นะครับจะไม่ติดนะฮะ สถานะที่ต่ำสุดนะครับในการปรับไฟนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นก็คือปรับตามเข็มนาฬิกานะฮะ นะครับ ดูนะครับไฟก็จะค่อยๆขึ้นนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรานะครับตอนนี้นะครับไฟก็จะติดนะครับไฟจะติดอยู่ที่ประมาณสามโวลต์กว่านะครับไฟที่แสดงโชว์นะฮะ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ ไฟ input สิบสองโวลต์นะครับเราปรับขึ้นสุด ลองดูนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการใช้งานนะครับว่าเราจะเอาไปใช้งานกับอุปกรณ์ตัวไหนนะครับที่ใช้ไฟ dc นะครับ สมมติว่าเรามีแหล่งจ่ายไฟที่ fix ตายตัวนะฮะก็คือเป็นแหล่งจ่ายไฟสิบสองโวลต์ขา input นะครับ นี่นะฮะ สามารถยืดหยุ่นการใช้งานได้เยอะนะฮะสิบโวลต์นะครับนี่นะฮะ นี่ครับสูงสุดนะครับก็จะได้ไม่เกินแหล่งจ่ายนะฮะก็คือสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะครับจากไฟสิบสองโวลต์ สิบสองจุดสาม input นะฮะ ตัวนี้นะฮะก็จะ ไม่เกินแหล่งจ่ายนะครับ นี่นะฮะ นะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาประยุกต์การใช้งานนะครับว่าใช้กับตัวไหนนะฮะ ครับสำหรับการประยุกต์ใช้งานนะครับผมก็จะนำมาใช้กับบอร์ดรับบลูทูธนะครับตัวนี้นะฮะที่ต้องการไฟตั้งแต่ สามจุดเจ็ด จนถึง ห้า โวลต์นะครับ ก็จะปรับไฟนะครับให้ได้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ จะปรับไฟให้ได้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ ครับ สามจุดแปด ก็ได้นะฮะนี่นะครับปรับค่านี้ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ครับมาดูการต่อสายนะครับ นี่ครับสายแดงนะครับผมจะใช้แทน สายบวกนะครับก็จะต่อออกจากเอาบวกนะฮะ นี่นะครับ ก็สายดำนะครับจะใช้แทนก็คือเอาลบนะฮะ นี่ครับ ก็จะได้บวกลบออกมาแล้วนะฮะ ก็ถือโอกาสเป็นการแนะนำการต่อสายนะครับ ของบอร์ดบลูทูธเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ สายสีแดงนะฮะจะเป็นสายบวกนะครับ สีดำจะเป็นสายลบนะฮะ ครับต่อไปก็จะเป็นสายบวกนะฮะ ก็จะครบแล้วนะครับ สายลบสายบวกนะฮะ จะมีเขียนบอกนะครับ ก็จะเป็นการต่อสายนะครับ ระหว่างบอร์ด Buck convertor นะครับ เข้ากับบอร์ดบลูทูธนะฮะ แค่นี้ก็จะต่อใช้งานได้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็นำไฟนะครับ ตัวนี้นะครับขั้วลบนะครับ เข้าที่ in ลบนะครับ ขั้วบวกนะครับ เข้าที่ in บวกนะครับ สำคัญก็คือเราจะต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ ตัวนี้ถ้าต่อไม่ถูกขั้วนะครับ จะทำให้วงจรเสียหายได้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะทำการเปิดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สังเกตว่าไฟนะครับจะติดนะครับ แล้วก็ไฟของบลูทูธก็จะติดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แสดงว่าบลูทูธทำงานได้แล้วนะฮะ คือไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้คือไฟ output นะครับ นี่คือไฟ input นะฮะ วัดที่ตัวบลูทูธนะครับ นี่นะครับก็จะได้ สามจุดเจ็ดแปด นะครับ บอร์ดนี้นะครับจะใช้ไฟตั้งแต่ สามจุดเจ็ด โวลต์จนถึง ห้า โวลต์นะครับ สามารถปรับได้นะฮะสำหรับท่านที่อยากจะนำบอร์ดบลูทูธนะครับมาลอง diy นะครับ ต่อลดไฟนะครับจากแบตเตอรี่ หรือว่าจาก switching จากแหล่งจ่ายไฟที่เป็นแบบว่าปรับไม่ได้นะฮะ เราก็สามารถที่จะเอาบอร์ดนี้นะครับมาทำการลดไฟนะครับ ประยุกต์การใช้งานได้นะฮะสำหรับบอร์ดนี้นะครับก็ใช้งานได้กับหลายแหล่งจ่ายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น switching สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะฮะ แต่ว่าผมจะสาธิตวิธีการต่อลดไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะฮะในการต่อใช้งานนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอมาจนจบนะครับ ไงก็ต้องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง jek diy ด้วยนะครับ คราวหน้านะครับจะนำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับงาน diy มาแบ่งปันนะครับ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ